สอทเตรียมความพร้อมในการจัดงาน FTI EXPO สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในห้วงระหว่างวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์นี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยตั้งเป้าว่าจะมียอดในการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจภายในงานไม่น้อยกว่าพันล้านบาท นายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทบอกว่า หลังจากที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา สอทในฐานะองค์กรหลักภาคเอกชน เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศ ได้ร่วมมือกับภาครัฐประคับประคองสถานการณ์ทางเศรษฐกิจมาโดยตลอด จนกระทั่งปัจจุบัน สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงมาก จึงหารือร่วมกับพันธมิตร เตรียมการจัดงาน FTI EXPO สองพันยี่สิบสอง เพื่อแสดงความพร้อมในการเดินหน้า และสร้างจุดเปลี่ยนให้วงการอุตสาหกรรมไทยก้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืน งาน FTI EXPO สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Shaping Future Industries ฉากทัศน์ใหม่อุตสาหกรรมไทยสู่อนาคต ระหว่างวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญของภาคอุตสาหกรรมไทย และองค์กรชั้นนำทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคการศึกษา ถือเป็นการจุดพลุดอกแรกเพื่อเรียกความเชื่อมั่นของภาคเศรษฐกิจและภาคประชาชน ให้ประเทศขับเคลื่อนไปได้อย่างเข้มแข็ง มุ่งเน้นแสดงศักยภาพนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อตอบโจทย์ใช้ชีวิตในยุคปกติใหม่ ยกระดับความก้าวหน้าภาคอุตสาหกรรมเป้าหมายระดับประเทศ ภายใต้แนวคิด บี ซี จี Economy Model ซึ่งเป็นนกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคต คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงาน และมีส่วนร่วมผ่านช่องออนไลน์ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน สร้างโอกาสทางการค้าเกิดมูลเงินทุนหมุนเวียนในงานไม่น้อยกว่า หนึ่งพันล้านบาท
ค่ะ คุณอนุชามีเกียรติชัยสกุลมีเกียรติชัยกุลนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเชียงใหม่มีศักยภาพและความพร้อมสูงการจัดกิจกรรมไมซ์เพราะว่ามีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวหลากหลายเชียงใหม่วางแผนพัฒนาจังหวัดระยะห้าปีที่มีเป้าหมายเพื่อให้เชียงใหม่เป็นเมืองแห่งชีวิตและความมั่งคั่งเศรษฐกิจดีประชากรอยู่ดีกินดีสิ่งแวดล้อมดีโดยมองยุทธศาสตร์การพัฒนาสามประเด็นคือการท่องเที่ยวที่เพิ่มมูลค่าสามารถปรับเข้ากับสถานการณ์การเกษตรที่แม่นยำใช้ระบบดิจิทัลบนพื้นฐาน บี ซี จี และการค้าการลงทุนบนพื้นฐานของนวัตกรรมและความยั่งยืนงาน FTI EXPO สองพันยี่สิบสอง จะเป็นการแสดงพลังของภาคธุรกิจการผลิตจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่วงการอุตสาหกรรมไทย
และนี่ก็คือทั้งหมดของสรุปข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม และร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวกันเข้ามาทางเพจของ News One ด้วยนะครับ ช่วงนี้พี่จิรติกร ผมแจ็ครณชาติและทีมข่าวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ